กูว่าแล้ว ชิบหาย
เปิด
มึงชัดปะล่ะ
มาจากไหนวะ
ไม่รู้
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่แกล้งคนขับรถของมหาวิทยาลัยเรานะครับผมซึ่งพี่ไก่อูนะครับผู้ไม่เคยกลัวใครนะครับ เราจะทำการเอาลำโพงนี้ไปไว้ที่ห้องที่พี่อูนอนนะครับ และอาจารย์โกนะครับ จะมาลิงก์กับกล้องนี้นะครับ เข้ากับซาว มอญร้องไห้ครับ แล้วเรามาสังเกตครับว่าอาการเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูซิว่าภารภารกิจนี้เราจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
อะไรวะ เรื่องอะไรวะ อะไรวะ เสียงอะไรวะ อ้าว เชี่ยไปมอร้องไห้ได้ไงวะ อ้าว เฮ้ย มีมอร้องไห้ด้วย
ที่ไหน
เมื่อกี้ในทีวีอะ
บ้าใครจะมาเปิดหมด
จริงๆเปิดช่องไหนแม่งก็มง เอาจริงๆ เดี๋ยว
เอาอีก ร่างหลักสูตร
ใช่นะ
ไปห้อง X ร่างหลักสูตรไอ้นี่หลักสูตรที่คุยกันวันนี้แหละ
อ๋อ
นะ
เอา เฮียอะไรเนี่ย ดูวะ ไหวใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ว่าไงนะ ห้องมีมอญร้องไห้ปะ เฮ้ยไปอยู่กับเพื่อนมันหน่อยดิเฮ้ยจริง ก็ที่เองได้ยินกันแน่เมื่อกี้ดังยังปิดทีวีไปเลยอะปิดทีวียังได้ยินเลยเองอะดังมาเลย นี่ปิดทีวีไปแล้วเมื่อกี้แม่งดังมาเฉยดังมาจากช่องนี้
บนห้องเลยเหรอ
มันจะ บ้าผีช่องแอร์เปล่า
ป้าพี่ไม่มี
จริง
โรงแรมระดับแม็ก
ๆมันดังมาจากไหนวะ
เฮ้ย
<laughs> เขาว่าแล้ว ชิบหาย
เปิดครับเปิด
มึงชัดปะล่ะ
มาจากไหนวะ
ไม่รู้
ไม่มี
มาจากไหนวะ
นี่ช่องลมอ้าว อาจารย์ต้องมาฟังนี่เอาอาจารย์ต้องมาฟังนี่
เดี๋ยวอาจารย์ต้องมาฟัง วางเลยแล้ว ไอ้เอ็กวิ่งเลยอะ ไอ้เอ็กวิ่งกูก็ไม่อยู่แล้ว
เปิดไฟดิไฟอยู่ไหนวะเนี่ย เออ
ได้ยินป่ะเอ็ก
เฮ้ย เฮ้ย วัดมีวัดใกล้ๆป่ะ
อยู่ตรงไหนเปล่า
ไหนวะ
เฮ้ยวิทยุอะไรแทรกไว้ป่ะพี่ แทรกในทีวีป่ะ
เฮ้ยผมเปิดผมเปิดทิ้งไว้เองแต่เปิดโปงป่ะ
เออลำโพงผม โอ้โห
บ้าเอ้ยลำโพงเปิดไว้
เหี้ย ที่มา
เออก็ว่าอยู่มันดังมาจากไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่หลอก
โอ้
พี่หลอกพี่หลอก
ว่ากูหมอนร้องไห้เออรู้แล้วว่าเป็นหมอนร้องไห้ โอ้โห โอ้โห พากูหลอดเอ๊ะเอ๊ะแม่งจะวิ่งอ่ะ โอ้กูละเครียดเลย
โอ้โหเปิด
ปิดปิดทีวีแล้วแม่ง
ก็ว่าอยู่
แต่เสียงมันมาจากช่องแอร์
ก็ว่าอยู่เข้ามาเอ๊ะพี่ได้ยินเสียงคนร้องไห้ อ่ะพี่โดนเป็นไงนะโดนผีหลอกอ่ะ
อยู่คนเดียวกูตายเลย
อยู่อยู่คนเดียวตายเลย
ตายดิ ไม่ตายเลยไงมอนร้องไห้มาสวานใช่
ดูไม่ เฮ้ย
หมอนร้องไห้
เฉลยแล้วเฉลย
ไม่ไหว หมดเลย
อะไร
เฉลยแล้ว
อะไรพี่โอ
เออมันเกือบร้องไห้จะย้าย
ไม่มีหากูจะย้ายห้องเลย
ต้องถามความรู้สึกก่อน
ปิดคลิป
รู้สึกเป็นไงครับ
โหแม่งหลอนอะ
คลิปนี้ประสบความสำเร็จจริง
ที่ผายแม่งมามองอยู่ในห้องแอร์ดู ยังหลอนอะโอ้ยเสียงเหี้ยเลยวะ ขนาดปิด โอ้โหแสบแหล่รายการเนี้ย
ๆรายการนี้รายการนี้ นอนจริง ได้ผลได้ผล
สำเร็จแล้ว
สำเร็จครับสำเร็จจริงๆครับโอ้
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่โอถึงขั้นวิ่ง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนห้องพี่อูกัน